โอ้กูลงวิกเตอร์
Enemy has been slain.
เก็บซี่เลยเก็บซี่เลยเก็บซี่เลยกินนิ่มกินนิ่ม มาวะ Hylos วะ มาวะ กูดิ เออดิมาอย่างงี้ได้อยู่นี่ มึงได้ตัวอะไรบ้างอะ บาลมันกับเฟย่าโอ้ยบาลมันเล่นสนุกกว่า
命を守る。それが唯一の使命だ。命を守る。
เอาอะไรไปดีวะกูเอา
それが唯一の使命だ。
อันนี้ไปหรือว่าเอาฮิวไปดีวะ เอานี่ไปดีกว่า อันติไปแล้วค่อยกด น่าจะโอเคกว่า เอากันกายภาพเอากันเวทไปดีกว่ากูมีลางสังหรณ์ฝั่งนู้นแม่งเวทล้วนว่ะ โหกายภาพหนักกว่าเยอะเลยวะ เชี่ยลูกาดกับฮันโซ ฮะ แต่เอกดไลค์ <laughs> พี่บอกเฮ้ยเล่นเกมอะไรเล่นด้วยอะ โอ้ยเจน10น่าจะนั่นแหละไอ5หรือเปล่า โอ้ไอ7เจน10ไอสัตว์
Welcome to Mobile Legends!
เออ โอ้ฝั่งนู้น ตัวอะไรเข้มๆบ้าง
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
บอมอนออกสกิลดูดเลือดด้วยมึงอะ ไอ้ขวานแดงอะ เออขวานแดงอะอันนั้นอะตัวยืนเลยนะเว้ย
何人たりとも私には打ち勝てぬ。
อะไรอะไร มึงทำอาย
敵となる者、恐れおののくがいい。
ถอยถอยถอย เพื่อนเรา
私に近づけば貴様はより強くなるだろう。
พอได้เวลอยู่ รอตีก่อน
First blood!
ฮิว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 
An ally has been slain. An enemy has been slain.
สวยได้อยู่ได้อยู่
震えろ、侵略者め。
An enemy has been slain.
สวย
An ally has been slain.
私
You have been slain.
โอ้โห โอ้โหฮันโซตาย
Enemy double kill.
แล้วมันมายืนทำไมตรงนี้เนี่ย
敵となる者、恐れおののくがいい。恐れず、ただ前へ進め。
โอ้คุณลงลูก เต๋อ
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill.
เอ๊เป็นอย่างนี้แหละซิวาน่านะมันจิ้ม
私に近づけば貴様はより強くなるだろう。
เอ้ยในบ้านเนี่ย
You have slain an enemy. Attack. Double kill.
เอ้ย triple kill เลยอย่างงี้ อ้าว
Triple kill.
เก็บสี่เลยเก็บสี่เลยเก็บสี่เลยกินนิ่มกินนิ่มกินนิ่ม
Maniac!
<laughs>
Shut down!
เก็บสี่กินนิ่มเคยโดนแทงแช่เปล่าไอ้สัสเล่น Hylos สายเวทไหมล่ะกูจะออกเผาออกสโลโอ้โหออกห้ามฮิวมึงเดี๋ยวรู้เรื่อง
Enemy double kill.
เบาได้เบาเบาได้ เบา
Our turret is under attack.
รอ 14 วิ
私の
An ally has been slain.
โอ้โห เพื่อนตายอีกแล้ว
Enemy killing spree.
เกาะดิเกาะ ดิเอาดิ
Our turret is under attack.
ก็มาดิครับ
何人たりとも私には打ち勝てぬ。
ก็มาดิครับ โอ้ยป้อมจะแตก
私の命が尽きる限り戦いは終わらない。
Enemy rampage.
ไม่ใช่ฮายา
An enemy has been slain. Enemy double kill.
เฮ้ยกูยืนแช่อยู่กูยืนแช่อยู่ช่วยด้วย
You have slain an enemy.
เออแตกแตก
Double kill.
ค่าสองค่า สอง
You have been slain.
เออ พอรู้อยู่
Shut down.
สวยสวยนี่นี่โดนโดนเรียบร้อย
An enemy has been slain.
สวย
エルフの森を
Ally has been slain.
กูแทงให้อยู่กูแทงให้อยู่กูแทงให้อยู่เอ้ยปั่นมันเลย ยอด
You have slain an enemy. An enemy has been slain.
สวย
An ally has been slain.
โอ้
Enemy double kill.
เอ้ยได้อยู่
An ally has been slain. An enemy has been slain.
เฮ้ยคิดอะไรอยู่อะคิดอะไรอยู่อะเฮ้ยได้ไหมโอ้โหโอ้โหวัดว่ะ2-1ว่ะเอาว่ะแขนว่ะแขนฝังหุ่นว่ะจออันโซว่ะสไลด์ดิสไลด์ดิสไลด์เออ
Enemy killing spree.
เอ้ยถือว่าได้อยู่2-1
敵となる者、恐れおののくがいい。
An enemy has been slain.
เฮ้ยเก็บซิวาน่าได้ว่ะเฮ้ยนี่นี่นี่เจออะไรนี่นี่
You have slain an enemy.
เฮ้ยสวยว่ะเก็บ2ว่ะรอ
私に近づけば貴様はより強くなるだろう。
เดี๋ยวกูเข้าให้ ใจเย็น พุ่งเข้าไปแล้วเข้ามา
私の命が尽きる限り
เข้ามา
戦いは終わらない。
Shut down.
เอามัน
Ally has been slain.
เฮ้ย
Your team destroyed a turret.
กองหนุนไม่มาเลยเฮ้ย
Enemy double.
มีมึงกับกูส องคนอยู่ในป้อมเนี่ย
An enemy has been slain.
เฮ้ยโซตาย
An ally has been slain.
เอา เป่าบางจังวะ
震えろ、侵略者め。
เรียบร้อยเข้ามาตาย
You have slain an enemy.
วิ่งดิ
恐れず、ただ前へ進め。
มาดิ มาดิมาดิลูกการมาดิมาดิมาดิ
敵となる者、
ไปละโชคดีแยกย้าย
恐れおののくがいい。
กูรอรีเลือดก่อนเบาได้เบาเบาได้เบารีเลือดมากูต้องตอดเลือดมาได้มากที่สุดอะโอ้โหแต่มันแม่งมีซับนี่หว่าอย่าลืมไปเลย6
Initiate retreat.
5 4 3 2 1วิ่งเข้าไปแล้วโซกูไปเอาฮันโซเอาฮันโซ
恐れず、ただ前へ進め。
Ally has been slain.
ฮันโซฮันโซ
An ally has been slain. Enemy killing spree.
ตายหากันหมดแย่แล้ว
Enemy rampage. Enemy killing spree.
โอ้ยฮันโซเราเล่นไม่เป็นดู2-7บ้า ไปแล้ว
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack.
โอ้โห แพ้เนี่ยเล่นอย่างเงี้ย
Our turret has been destroyed.
แตกอะไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันนะเนี่ย
Our base is under attack. Request backup. Enemy unstoppable.
โอ้โหแพ้ ไม่ต้องโทษใครเลยโทษฮันโซ ฮันโซเราเล่นแบบ ว่าไงดีอะไปยืนหน้านะ ดู เรตติ้ง 3.6 บ้าไปแล้ว ทำ damage น้อยกว่ามึงอีกต่อ อะไรเดียฮันโซ What the fuck มา เล่นอีกรอบ กูวิจารณ์มันยับอะเกมนั้นอะถ้ามีเสียงอะ
Welcome to Mobile Legends!
ยับยับยับยุยี่อะ ฮีโร่ฝั่งนั้นกายภาพซะส่วนใหญ่
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
ฮะ สโลสโล
信仰の伝承のため、倒れるわけにはいかないわ。私と踊りましょう。こんな記憶が。
First blood! You have been slain.
โอ้โห ไม่ได้
An enemy has been slain.
ไม่ได้อยู่ ยิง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 
Double kill.
เก็บหมด อีกตัว สวย
Triple kill. Shut down.
ได้อยู่เพื่อนเราได้อยู่ เอ้า ไม่ตามต่อ โอ้โห
私。
An enemy has been slain.
แล้วดู แล้วก็กระโดดเข้าไปอย่างนั้น
An ally has been slain.
มันกั้นใจวิ่งเข้าไปตีในป้อมเมื่อกี้มันก็ได้แล้วเปล่าวะ เออ ใช่ มันเข้าไปตีตอนนั้นแล้วก็แฟดออกมาก็ได้นะ อันนี้แม่งแฟดเข้าไป โอ้โห จบเลย
へえ。
ไม่ร อด
You have slain an enemy.
บอกเลย
An enemy has been slain.
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
An ally has been slain.
เกือบตาย เกือบตายสามไอ้เหี้ยดูสภาพ
Enemy
โอ้โห นั่นไง
enemy
เออ แล้วมายืนเกาะกันทำไมเนี่ย
An ally has been slain.
ไอเทมตัวนี้ยิ่งช้าๆอยู่ ยิ่งเล่น Esmeralda ไม่ค่อยช่ำด้วย
こんな記憶がなければいいのに。
Shut down! You have slain an enemy! An enemy has been slain! An enemy has been slain! An ally has been slain.
ลูกบอลเนี่ยเด้งอยู่เนี่ย
私をダンスに誘わないの？
ไม่รู้ ตีบ้านตีบ้าน
Your team destroyed a turret!
私と踊りましょう。
เกมอะไร
An ally has been slain. You have been slain.
โอ้โห
An enemy has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill. An ally has been slain.
ออกอะไรดีวะ
Shut down! Our turret is under attack.
星は
Our turret has been destroyed.
อืม
信仰の伝承のため、あなた倒れるわけにはいかないわ。
の企みなど。
รถเกาะ
すでにお見通しよ。
An enemy has been slain.
へえ。
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
私をダンスに誘う。
Double kill.
星は私の味方よ。
กูยังเกลียดเลยไอ้พวก
Killing spree.
จะลาชีพเนี่ย
Your team destroyed a turret. An ally has been slain.
私
You have been slain.
もうもがく必要はないのね。
Mega kill! Shut down! An enemy has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain.
こんな記憶がなければいいのに。この
You have been slain.
โอ้ยทำไมมัน skill มัน cooldown ช้าจังวะ ต้องออก item cooldown เยอะๆแล้ว
An enemy has been slain.
ตัวมันเป็นอย่างนั้นแหละ แต่ว่าคือ
Double kill.
ตัวกูมัน ไม่มี item ลด cooldown มันก็เลย
An ally has been slain.
cooldown แบบว่าโคตรนานเลย ปกติตัวนี้มัน ต้องแบบเน้น skill แล้วก็กด
An enemy has been slain.
skill หนึ่งเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วเกราะมันจะเพิ่มขึ้น แบบนี้มันยืนไม่ไหว
私と踊りましょう。
เดี๋ยวออกเคียวได้แล้วก็ออกของแทงละ
こんな記憶がなければいいのに。この戦いの結果はもう分かっているわ。
You have been slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
นอกจากกูก็ไม่มีคนเข้าแล้วไอ้เหี้ย มีไอ้ม้าเนี่ยมันขี่ม้ามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
Double kill.
ทำไมม้ามัน อ๋อ มันยังไม่ได้ออกไอ้นั่นนี่หว่า มันไม่ออก skill ดูดเลือดอะไอ้ม้าอะ
Killing spree.
มันไม่ได้ยืนหรอกถ้ามันไม่ออกอะ มันต้องออก skill ดูดเลือด มันต้องออกขวาน
星は私の味方よ。
ใช่ ตัวมึงต้องออกยิงเร็ว
Killing spree.
ออกดาบสายลมอะไอ้ที่มันได้คี 10% อะ อันนั้น อะ
An enemy has been slain. Shut down. Double kill.
あなたの企みなど
โอ้ดูกูโดนมันตีแป๊บเดียวแม่งจะตายแล้วไอ้ห่าเอ้ย
すでにお見通しよ。
แม่งเล่นไม่สมกับเป็นตัว mage tank เลยไอ้เหี้ยแม่ง
An enemy has been slain.
งงไอ้เหี้ย เล่นแล้วก็ไม่ได้ตีด้วยนะไอ้เหี้ย แย่จริงๆ